ร้องเพลงเพราะกันทั้งคู่ ห้า คู่รักดาราคนดังที่ไม่ได้มีดีแค่การแสดง แต่ทั้งคู่ร้องเพลงไพเราะกันเป็นอย่างมาก ยิ่งโดยเฉพาะเพลงที่ร้องคู่กัน ต้องบอกเลยว่าเพราะกินใจอย่างสุดๆ จะมีคู่ไหนกันบ้างไปชมกันเลยจ้าอเล็กโบ เริ่มเปิดกันด้วยที่คู่จิ้นมาแรงไม่มีตกสำหรับคู่พระเอกสุดฮอตอย่างอเล็กธีรเดชและนางเอกสาวโบเมลดา ซึ่งแม้หนุ่มอเล็กนั้นจะเข้าวงการบันเทิงจากการเป็นนักแสดง แต่พอเริ่มมีงานละครมากยิ่งขึ้น เจ้าตัวก็เริ่มมีผลงานด้านการร้องเพลงประกอบละคร เสียงดีไพเราะจนได้มีซิงเกิลแรกกลายเป็นศิลปินเต็มตัว ส่วนทางด้านสาวโบนั้นก็ได้เข้าวงการจากการเป็นหนึ่งในสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปวัยรุ่นอย่าง Kiss Me Five ก่อนจะผันตัวเองมาเป็นนักแสดง และล่าสุดเธอก็ได้กลับไปทำตามความฝันอีกครั้ง กับการเป็นศิลปินเดี่ยว และได้มีซิงเกิลแรกออกมาอย่างเพลงแฟนผมน่ารัก วันเดียวก็ทะลุล้านวิวงานนี้แฟนๆต่างรอชมผลงานร้องเพลงคู่ของทั้งสองกันแล้วล่ะจ้าณเดชน์ยาย่าคู่รักที่เปลี่ยนสถานะจากคู่จิ้นมาเป็นคู่จริงเช่นเดียวกันสำหรับพระเอกคนดังอย่างหนุ่มณเดชน์คุกิมิยะและนางเอกสาวยายาอุรัสยาที่ณเดชน์นั้นก็เริ่มเข้าวงการบันเทิงจากการเป็นนายแบบส่วนสาวยายาก็เป็นที่รู้จักและเข้าวงการบันเทิงจากการเป็นนางแบบเช่นเดียวกันหลังจากนั้นทั้งสองก็ได้มีผลงานเล่นละครกับทางช่องสามจนได้มาเล่นละครด้วยกันด้วยความเก่งและครบเครื่องของทั้งคู่นั้นที่มีความสามารถทางด้านการร้องเพลงจึงได้มีการร้องเพลงประกอบละครที่ตนเล่นอยู่บ่อยครั้งและได้มีการร้องเพลงคู่ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงประกอบละครหรืองานออกอีเวนต์ไหนๆทั้งสองก็มักจะมีผลงานการร้องเพลงมาให้แฟนๆได้ฟังกันอยู่เสมอด้วยการเล่นละครที่มีเคมีเข้ากันและการร้องเพลงประสานเสียงที่เคมีเข้ากันอีกแบบนี้ไม่แปลกใจเลยจริงๆว่าทำไมแฟนคลับถึงได้รักได้หลงทั้งสองกันมากมายแบบนี้นั่นเองว่านฟางคู่รักนักร้องอารมณ์ดีของนักร้องนักแต่งเพลงโปรดิวเซอร์พิธีกรและนักแสดงชาวไทยที่มีชื่อเสียงมาเนิ่นนานอย่างหนุ่มว่านธนกฤตที่หลายๆคนก็เป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วจากบทเพลงที่ได้ฟังจากหนุ่มว่านที่เรียกได้ว่าแต่ละเพลงนั้นก็เพราะกินใจทำเอาหลายคนอินกันอย่างสุดๆซึ่งเจ้าตัวก็ได้มีหวานใจคนพิเศษที่คบหาดูใจกันมาถึงหกปีแล้วด้วยกันซึ่งสาวคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนักร้องจากยุคเก้าสิบอย่างสาวฟางวงเฟฟางแก้วนั่นเองจากค่ายกามิกาเซ่ที่มีเสียงเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเช่นเดียวกันทุกวันนี้สาวฟางก็ไม่ได้ทิ้งไมค์ไปไหนยังคงจับไมค์ร้องเพลงให้เราฟังกันอยู่บ้างซึ่งไม่นานมานี้ทั้งสองก็ได้มีผลงาน cover เพลงคู่มาด้วยกันแล้วทำเอาแฟนๆต่างบอกเลยว่าเป็นโมเมนต์ที่รอคอยมาเนิ่นนานแล้วก็สมกับการรอคอยไพเราะกินใจเป็นอย่างมากคู่นี้เคมีเข้ากันดีมากเลยจริงๆ จูเนียร์หนูนาต่อกันด้วยที่คู่รักสายฮาอีกเช่นเดียวกันสำหรับคู่จูเนียร์กรวิทย์ที่แม้หลายคนจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีจากการเป็นนักแสดงซะส่วนใหญ่แต่หารู้ไหมว่าหนุ่มคนนี้ได้เข้าวงการบันเทิงจากการประกวดรายการเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปีเจ็ดหลังจากนั้นจึงได้มีโอกาสมาเล่นละครแล้วก็มีงานเกี่ยวกับละครเข้ามาเรื่อยๆจนกระทั่งล่าสุดได้มีแฟนสาวนักร้องระดับตำนานอย่างสาวหนูนาหนึ่งธิดาซึ่งแม้เธอคนนี้จะเข้าวงการบันเทิงตั้งแต่เด็กๆจากการเล่นละครแต่เมื่ออายุสิบห้าปีก็ได้มาประกวดร้องเพลงในรายการ เค พี เอ็น Junior Award สองพันสี่ จนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งหลังจากนั้นก็ทำให้ได้รับงานละครและงานร้องเพลงเข้ามามากขึ้นจนได้กลายมาเป็นนักร้องสาวเสียงดีอันทรงพลังแบบที่เราได้ยินกันทุกวันนี้นั่นเอง แกงส้มดาว ปิดท้ายกันด้วยคู่รักที่ร้องเพลงด้วยกันบ่อยไม่แพ้กับคู่ไหนๆสำหรับหนุ่มแกงส้มธนทัศน์หรือแกงส้มเดอะสตาร์ที่เข้าวงการจากรายการเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวซีซั่นที่ แปด ได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศหลังจากนั้นก็เข้าสู่วงการบันเทิงจนกระทั่งได้มีหวานใจคนสวยอย่างสาวดาวณัฐภัสสรที่ก็เข้าวงการบันเทิงจากการเข้าร่วมประกวดร้องเพลงเช่นเดียวกันแต่มาจากรายการ เค พี เอ็น Junior Award ปี สองพัน จนกระทั่งได้มีอัลบั้มเป็นของตัวเองซึ่งหลังจากทั้งสองคบหากันนั้นต้องบอกเลยว่าจับไมค์ร้องเพลงคู่ด้วยกันบ่อยมากลงตัวกันอย่างสุดๆแฟนคลับต่างบอกเลยว่ารอติดตามผลงานการร้องเพลงของทั้งคู่กันอยู่ตลอดเลยทีเดียว